เมื่อวานนี้ ได้ไปงานวางศิลาฤกษ์ สร้างตึก ใหม่ของโรงพยาบาลศรีนครินทร์ โอ้ก็สร้างตึกใหญ่โตมโหฬารมูลค่า สี่พัน กว่าล้าน ตั้งหกร้อยเตียง ต่อไปจะเป็น จะเป็นตึกเฉพาะทางที่เป็นเลิศในที่สุดในภาคอีสานนู่นนะ ความเจ็บไข้ได้ป่วยของคนมันไม่เลือกชนชั้นวรรณะ ไม่เลือกยากดีมีจน ถึงเวลาป่วยมันก็ป่วยด้วยกันทั้งนั้น เวลาคนป่วยขึ้นมาสิ่งที่จะคิดถึงทีแรกก็ คิดถึงโรงพยาบาลคิดถึงหมอ เป็นเบื้องต้น ถ้าเขาได้โรงพยาบาลที่มีความพร้อม หมอที่มีความเก่งชำนิชำนาญ ในโรคภัยไข้เจ็บ คนไข้นั่นเขาก็มีความหวังขึ้นมา แต่ถ้า เจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมา ไปเจอโรงพยาบาลโกโรโกโส ไม่พร้อมหมอก็ไม่มีอะไรต่ออะไรต่างๆที่เป็นเป็นเป็นเจ็บป่วยมาแล้ว พอไปเจอไปนั้นมันมันหนักลงไปอีกเลย หนักลงไปอีกทันทีเลย เพราะนั้นเรื่องโรงพยาบาลเรื่อง สาธารณสุขเรื่องหมอเรื่องเครื่องไม้เครื่องมือตึกอาคารต่างๆทั้งหลาย ก็เป็นความจำเป็นนี่คือเป็นที่พึ่งของคนเจ็บไข้ได้ป่วย ทั่วไปได้อย่างดียิ่ง แต่ทุกวันนี้ก็รู้สึกว่ารัฐบาลก็เปรียบเหมือนเนี่ย คนที่พ่อแม่ที่มีลูกเยอะ เพราะนั้นจะแบ่งปันเงินทองที่พ่อแม่หามาให้ลูกได้ใช้จ่ายทั่วถึง มันก็เป็นไปไม่ได้เพราะว่าลูกมันเยอะ ผลที่สุดบางคนก็ได้บางคนก็ไม่ได้บางคนก็พอบางคนก็ขาด ไอ้รัฐบาลก็เหมือนกันนั่นแหละ งบประมาณที่จะแจกจ่ายออกไปทั่วไปทุกสาขาต่างๆทั้งหลาย มันก็ได้ได้มากบ้างได้น้อยบ้างขาดบ้าง พอบ้างอะไรต่ออะไรต่างๆโดยเฉพาะเดี๋ยวนี้ที่รู้สึกขาดแคลนที่สุดก็คือโรงพยาบาลกับโรงเรียน โรงพยาบาลกับโรงเรียนนี่ มีความรู้สึกว่าขาดขาดแคลนมากเลย อันนี้ก็คงจะต้องได้อาศัยประชาชนทั่วไปที่เห็นคุณค่า หรือที่มีความพร้อมที่จะสนับสนุน ที่จะช่วยเหลือที่จะเอื้อเฟื้อเจือจานเผื่อแผ่แบ่งปันมาให้ ถ้าประชาชน มีน้ำจิตน้ำใจเห็นคุณค่าอันนี้แม้เราไม่ได้ป่วยก็ตามเถอะ แต่เราก็บริจาคไปเพื่อคนป่วย แต่ก็ไม่แน่ พวกเราอาจจะป่วยหรือลูกหลานญาติพี่น้องเราอาจจะป่วยญาติมิตรเราอาจจะป่วยก็ได้ ถ้าไม่มีความพร้อมแล้วก็มีที่พึ่ง ที่มีความอบอุ่นมาก็มีกำลังจิตกำลังใจขึ้นมามีความหวังขึ้นมา ไอ้ความมีความหวังขึ้นมาเนี่ยแหละมันจะทำให้มีกำลังต่อต้านโรคภัยไข้เจ็บทำให้โรคภัยไข้เจ็บเป็นเบาบางจางลงไปได้การรักษาก็ง่ายขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นอันนี้มันก็ก็ต้องอาศัยประชาชนทั่วไปที่ให้การสนับสนุนอีกส่วนหนึ่ง อันนี้พูดถึงโรคภายนอกแต่หลักสำคัญกับโรคภายใน โรคภายในก็คือโรคใจของเรา และโรคทางร่างกายบางคนนี่ สิบยี่สิบปีอาจจะไม่เคยหาหมอไม่เคยหาอยู่หายาเลย ก็อยู่ได้อย่าง สะดวกสบายไม่ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนแต่โรคทางใจนั้นมันเบียดเบียนมาทุกวันเนี่ยแหละ มันเบียดเบียนทุกวัน เบียดเบียนด้วยอารมณ์เรื่องราวต่างๆด้วยความดิ้นรนทะเยอทะยาน ด้วยความโกรธความโลภความหลงราคะตัณหามานะทิฏฐิ มันเบียดเบียนมันทับถมเข้ามาทุกวันทุกวันทุกวัน เพราะฉะนั้นถ้าหากโรคทางใจถ้าหากไม่มียารักษาเนี่ยนะนับวันมันเพียบเข้าไปเรื่อยเพียบเข้าไปโดยเราไม่รู้ตัว นับวันจิตใจของเราจะตกต่ำลงจิตใจของเราจะเศร้าหมองขุ่นมัวลงไป เพราะหนักไปด้วยโรคโรคโรคของใจ โรคกิเลสทั้งหลายนั่นแหละโรคความเศร้าหมองขุ่นมัว มันจะหนักลงไปหนักลงไปโดยที่เราไม่รู้ตัวเลย เพราะฉะนั้นโรคทางใจนี่ ยาที่จะรักษาโรคทางใจ ที่ประเสริฐที่สุดก็คือศีลสมาธิปัญญาที่พระพุทธเจ้าได้ได้ผลิตไว้ให้พวกเรา นำมารักษาโรคทางใจของพวกเรา ตอนนี้ยาของพระพุทธเจ้าที่พระพุทธเจ้าได้ทรงสร้างขึ้นมาเนี่ยผลิตขึ้นมาเนี่ย ก็คือศีลสมาธิปัญญามันมีอย่างสมบูรณ์ไม่ได้ขาดตกบกพร่องเลยที่พระพุทธเจ้าแจกจ่ายมาให้พวกเราทุกท่านทุกคน แต่คนเราโดยส่วนมากแล้วมันมักจะมองข้ามไปมันไม่ได้มองเข้ามาไม่ได้มองเข้ามาในจิตในใจของตนเองแม้มีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนกันขนาดไหนมันก็เลยไม่เห็นไม่รู้ตัว แต่มันมองแต่ร่างกายเจ็บหัวตัวร้อนนิดหน่อยมันก็เห็นแล้วเจ็บแข้งเจ็บขานิดหน่อยมันก็เห็นแล้วรู้แล้ว ก็เพราะตัวเองเฝ้าสังเกตเฝ้าดูแลรักษากายเพราะฉะนั้นมันผิดปกตินิดหน่อยมันก็เห็นแต่เราไม่ดูแลรักษาจิตใจของเราแม้ปกติมากมายไก่กองขนาดไหนมันก็ไม่เห็นไม่ไม่ทันผลที่สุดก็เลยปล่อยให้มันเพียบหนักลงไปเพียบหนักลงไป เพราะฉะนั้นเรา ไม่ควรที่จะประมาทนอนใจ ในการรักษาจิตใจของตนเองเพราะการรักษาร่างกายเนี่ยนะรักษายังไงยังไงก็ตามเถอะมันก็มันก็เสื่อมไปเสื่อมไปอย่างแน่นอน เพียงแค่มันอาจจะเสื่อมช้าไปหน่อยแต่ถึงที่สุดก็คือความเสื่อมสิ้นไปเป็นธรรมดาแต่การรักษาใจนั้นน่ะถ้ารักษาโรคของใจนั่นน่ะมันมีโอกาสหายขาด หายขาดแบบ แบบแบบไม่มีโอกาสเสื่อมอีกต่อไป พอมันหายขาดแล้วเนี่ยมันไม่มีโรคทางใจอีกเลยแม้แต่นิดเดียวที่จะเล็ดลอดเข้ามาครอบงำจิตใจของเราได้อีกดังเช่นพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าพระองค์ได้รักษาจนหายขาด เด็ดขาดไปแล้วจะไม่มีโรคทางใจอีกแม้แต่นิดเดียวที่จะเข้าเล็ดลอดเข้าไปครอบงำจิตใจของพระองค์อีกได้เลย พระสงฆ์สาวกอรหันต์เหมือนกันท่านทั้งหลายเหล่านั้นรักษาโรคทางใจของท่านได้ได้ขาดสะบั้นไปแล้วไม่มีโรคทางใจอีกเลยแม้แต่นิดเดียวที่จะเล็ดลอดเข้าไปครอบงำจิตใจของท่านทั้งหลายเหล่านั้นได้ แล้ววิธีการรักษานี่ก็สามารถคนทุกคนสามารถที่จะนำไปรักษาโรคทางใจของตนเองได้ทุกคนไม่เลือกชนชั้นวรรณะเลยแล้วก็ไม่เลือกหญิงเลือกชายด้วยไม่เลือกชนชาติวรรณะชั้นวรรณะอะไรไม่เลือกนักบวชฆราวาส ล้วนแต่สามารถนำไปรักษาให้ให้ให้หายขาดได้ทั้งนั้นน่ะเพียงแค่เราต้องอาศัยความภาคความเพียร ของเราเองศรัทธาความเพียรของเราเองรักษาอาศัยสติปัญญาของเราเอง เรื่องความภาคความเพียรเนี่ยสำคัญที่สุดสำคัญที่จะเราจะน้อมนำเอายานั้นคือศีลสมาธิปัญญาเข้ามารักษา ตั้งแต่เราเริ่มปูพื้นฐานปูพื้นฐานให้เข้ามาสู่จิตสู่ใจของเรา ด้วย ด้วยทานด้วยศีลซะก่อน จากนั้นสมาธิปัญญานี่แหละเข้ามาสู่ภายในแหละเราก็สร้างเราก็อบรมทำความเพียรมาสร้างจิตใจของเราให้มีความสงบขึ้นมาให้ได้ให้อยู่กับพุทโธพุทโธพุทโธเราอยู่กับความนึกคิดปรุงแต่งอยู่กับอารมณ์เรื่องราวมามากมายไก่กองแล้วตั้งแต่เกิดมาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้อยู่มามากมายไก่กองมันจะมีมีความวิเศษขนาดไหน เราก็สัมผัสสัมพันธ์มาแล้วมันไม่มีอะไรวิเศษเลยแล้วเราจะจะหลงในอารมณ์เรื่องราวต่างๆทั้งหลายอยู่อีกเหรอนั่นเป็นเป็นคำถามที่พวกเราควรจะถามตัวเองควรจะเตือนตัวเองได้แล้ว แต่ความสงบที่พระพุทธเจ้าบอกว่าเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ เป็นสิ่งที่วิเศษท่านจึงบอกว่านัตถิสันติบัลลังก์สุขขังความสุขอื่นเสมอด้วยความสงบไม่มีพวกเรายังไม่เคยสัมผัสยังไม่เคยพบเห็นเราก็น่าจะที่จะสร้างขึ้นมาให้ให้ให้มีให้เกิดขึ้นมา เพื่อเราจะได้พิสูจน์ด้วยตัวเราเองว่ามันมีความวิเศษดังที่พระพุทธเจ้าท่านทรงกล่าวไว้หรือไม่ เราจะพิสูจน์ได้ด้วยตัวของเราเองเมื่อจิตใจของเราเข้าไปสัมผัสกับความสงบนั้น เมื่อจิตที่มีความสงบแล้วรวมตัวเข้าสู่ สู่ความสงบหนึ่งเดียวแล้ว นะจิตนั้นจะมีแต่ความอิ่มในอารมณ์เรื่องราวต่างๆทั้งหลายอีกจะไม่หิวกระหายไม่ดิ้นรน ไม่ดิ้นรนวิ่งแสวงหาตั้งแต่ก่อน มันก็อยู่ด้วยตัวของมันเองด้วยความสุขอยู่ด้วยความเบิกบานผ่องใสพอออกไปทำงานงานของจิตก็คือปัญญาคือการคลี่คลายพิจารณา พิจารณาตามสภาพความเป็นจริงของมันนั่นแหละเพราะเราแบกมาด้วยโมหะความลุ่มหลงด้วยมามาหลายภพหลายชาติแล้วมันจึงทับถมเข้ามาสู่จิตสู่ใจเป็นโรคทางใจของพวกเราด้วยอุปทานความยึดมั่นถือมั่นนี่แหละอ่าตอนนี้ไอ้ความยึดมั่นถือมั่นเนี่ย มันมันเกิดขึ้นมาจากโมหะความลุ่มหลงคือเราหลงไปไปไป ไม่ไม่ทราบในไม่ทราบตามสภาพความเป็นจริงมันเราเข้าใจสิ่งที่เราเสกสรรปั้นปั้นแต่งนั่นแหละเข้าใจเข้าใจว่าโมไอ้ที่ที่กิเลสมันเสกสรรปั้นแต่งนั่นเป็นความจริง เราก็เลยเป็นแบกไปยึดมันไว้ไปยึดมันไว้แต่ความจริงนั้นมันไม่ใช่ความจริงอ่ามันมันเป็นความคาดหมายของเอ่อของโมหะความลุ่มหลงเองของเอ่อ เพราะฉะนั้นมันจึงปีนเกลียวกับความจริงอยู่ตลอดพอปีนเกลียวกับความจริงมันไม่เป็นไปตามความปรารถนาของเราไม่เป็นไปดังที่เราคาดหมายเรานั่นแหละเป็นทุกข์เห็นไหมล่ะอ่ามันไม่ได้มันไม่ใช่ใครหยิบยื่นมาให้ให้แก่เราเลยความทุกข์เลยมันล้วนแต่เกิดขึ้นมาจากจิตดวงนี้สร้างเอา สร้างเอาให้มาเป็นโรคทางใจเพราะฉะนั้นการชำระจิตใจของเราการปัดฝาดโรคทางใจของเรา ให้ขาดสะบั้นลงไปให้เบาบางจางลงไปก็ต้องใช้ยาทางยาทางใจเหมือนกันนะมาพิจารณามาพิจารณาเห็นตามสภาพความเป็นจริงของมันเราดูซิว่ามีอะไรที่พวกเราปรารถนาที่พวกเราต้องการ มันมีมีไหมที่มันมันเป็นนิจจังที่มันมั่นคงยั่งยืนตลอดไปมีไหม พิจารณาดูพระพุทธเจ้าท่านบอกว่ามันเป็นอนิจจังมันไม่เที่ยง เราก็มาต้องมาพิจารณาดูว่ามันจริงไหมว่าที่พระพุทธเจ้าท่านว่ามันมันเป็นอนิจจังแต่ที่พวกเราเคยยึดไว้เรายึดเรายึดเราปรารถนาเราต้องการให้เป็นนิจจัง เราก็ดูตามสภาพความเป็นจริงมันทุกขังมันทนอยู่ในสภาพเดิมของมันไม่ได้แล้วทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าไม่ว่าตั้งแต่ตัวของเราเป็นต้นไปนั่นแหละ มันมันทนอยู่ในสภาพของมันเองไม่ได้มันจริงไหม ที่พระพุทธเจ้าว่าทุกขังมันทนอยู่ในสภาพเดิมของมันไม่ได้นะใช่ไหม เรามีแต่มีแต่ว่าสุขขังมันทนอยู่ได้ทนอยู่ได้ เราก็มาพิจารณาดู จากนั้นดูซิว่ามัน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 เป็นไปดังที่เราปรารถนาเราต้องการไหม เราต้องการอย่างไรมันเป็นอย่างนั้นไหม แต่พระพุทธเจ้าท่านบอกว่ามันเป็นอนัตตามันไม่เป็นไปดังที่สัตว์โลกปรารถนาแต่มันเป็นอย่างไรก็เป็นอย่างนั้น มันปฏิเสธความต้องการของสัตว์โลกหมดสิ้นเลยแต่มันเป็นอย่างไรก็เป็นอย่างนั้นแหละแต่เราปรารถนาต้องการให้เป็นอย่างนี้ไม่ต้องการให้เป็นอย่างนั้นต้องการให้เป็นอย่างนั้นไม่ต้องการให้เป็นอย่างนี้มันจริงไหมล่ะเราก็มาพิจารณาหาคำตอบมาให้แก่เราเอง หาคำตอบด้วยปัญญาของเราเองถ้าเราเจอคำตอบตามสภาพความเป็นจริงมาแล้ว แต่โมหะความลุ่มหลงที่มันเคยครอบงำจิตใจเรามาแต่ไหนแต่ไรมันอยู่ไม่ได้หรอก แต่ไม่ต้องไปไล่ไปด้วยหากมันหนีจากเราไปเองหรอก พอเรามันรู้ความจริงนะมันมันอยู่ไม่ได้เหมือนลองดิที่นี่มันมืดเปิดไฟให้มันสว่างขึ้นเนี่ยเชิญให้ความมืดมันอยู่มันก็ไม่อยู่มันอยู่ไม่ได้หรอกมันยังไงมันก็หนีจากไปอย่างแน่นอนเลยหนีไปพร้อมกับความสว่างเกิดขึ้น อันนี้ก็เช่นกันโมหะความลุ่มหลงมันก็จากไปพร้อมกับปัญญาความรู้แจ้งเกิดขึ้นวิชาเกิดขึ้นแล้วความรู้แจ้งเกิดขึ้นมันไอ้ความมืดบอดมันก็อยู่ไม่ได้เอง เพราะฉะนั้นให้พวกเราพากันให้เห็นความสำคัญของจิตใจเพราะชีวิตของเราจริงๆที่ไม่แตกไม่ดับก็คือใจดวงนี้แหละ ใจดวงนี้เป็นของไม่แตกไม่ดับจึงเป็นสิ่งที่ควรค่าต่อการทนุถนอมควรค่าต่อการดูแลแต่ร่างกายร่างกายเราก็ดูแลมันไปเพื่อเป็นเครื่องมือในการที่จะมาขัดเกลา จิตใจของพวกเรา ถ้าเราไม่ดูแลร่างกายมันก็เสื่อมไปเสื่อมไปก็เป็นภาระให้ให้พวกเราต้องเยียวยาหนักขึ้นไปอีก จากนั้นเราก็อาจจะไม่มีเครื่องมือไม่มีเครื่องมือที่จะมาชำระจิตใจของเราเพราะจิตใจการชำระจิตใจก็ต้องอาศัยเครื่องมือกายของเรานี่แหละกายตัวนี้แหละเป็นเครื่องมืออันประเสริฐในการชำระจิตใจของพวกเราเองเพราะฉะนั้น ทั้งภายนอกและภายในก็เป็นหน้าที่ของพวกเราที่จะต้องพยายามดูแลรักษาบริหารให้มันดียิ่งขึ้นยิ่งขึ้นทางร่างกายเราก็ดูแลให้มันเป็นไปตามเหตุตามผลพอให้เป็นเครื่องมือของเราตามหลักภาราหะเวปจักขันธาขันธ์ห้าเป็นภาระที่เราจะต้องเยียวยาดูแลรักษามันส่วนจิตใจนั้นเป็นความสำคัญอย่างยิ่งเราจะต้องทุ่มเททุ่มเทสุดกำลังความสามารถของเราเพราะว่าการดูแลรักษาจิตใจของเราเราไม่ได้มีเวลายาวนานเลยนะเรามีเวลาเพียงแค่ลมหายใจเข้าหายใจออกนี้เท่านั้นเพราะฉะนั้นการดูแลรักษาจิตใจจึงไม่ควรที่ประมาทนอนใจรีบเร่งดูแลเสียแต่วันนี้เมื่อเราดูแลได้ดีแล้วจิตตังดันตังสุขาวหังจิตที่อบรมดีแล้วนำสุขมาสู่ตนอย่างแท้จริงเพราะฉะนั้นเราจะมีความสุขได้อย่างแท้จริงนั้นก็เพราะจิตของเรามีธรรมเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงนั่นแหละ เมื่อจิตที่มีธรรมเป็นหล่อเครื่องหล่อเลี้ยงแล้วมันล้วนแต่นำความสุขมาสู่ตนก็ขอให้พวกเราทุกท่านทุกคนน้อมนำไปประพฤติปฏิบัติเพื่อความสุขในตัวของเราเองด้วยกันทุกท่านทุกคนเนอ คือว่าโอ้เอาอานิสงส์ทั้งหลายเนี่ยมันมันเป็นของจริงนะมันเป็นของจริงที่ให้ผลจริง ถ้าตอนบางทีทำปุ๊บมันก็ไม่ใช่ว่ามันจะได้รับผลทันทีมันเหมือนกับเราใส่ปุ๋ยรดน้ำต้นไม้นั่นพอใส่ไปปุ๊บมันไม่ใช่มันจะแตกดอกแตกผลเลยทันทีที่ไหนล่ะแต่มันก็ไม่ได้สาบสูญไปไหนหากมันไปรวมอยู่ในต้นไม้นั่นแหละ พอถึงเวลาควรต่อการแตกดอกมันก็แตกดอกแตกผลใช่ไหมล่ะอันนี้เหมือนกันสิ่งที่เราสร้างไว้ <coughs> มันก็ไปรวมอยู่ที่จิตที่ใจของเรา ใจของเราเหมือนธนาคารบุญ เหมือนตู้เซฟเก็บไว้ พอถึงเวลาควรต่อการเปิดออกมันก็เปิดออกใช่ไหมล่ะ เปิดออกมาให้ได้ผลมาเรื่อยเรื่อยๆมาเนี่ย เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นชีวิตของพวกเราเนี่ย เรายังต้องเวียนว่ายตายเกิดไปอีกหลายภพหลายชาติเรายังไม่เห็นจุดหมายปลายทางของเรา เมื่อเรายังไม่เห็นจุดหมายปลายทางของเราเราก็ต้อง มีสิ่งยึดไว้มีสิ่งเป็นที่พึ่งไว้ ถ้าเรามีมีสิ่งที่เป็นที่พึ่งแล้วแม้เรายังจะต้องไปอีกยาวไกลเราก็ยังมีความหวังได้ใช่ไหมล่ะ เราเออการไปของเราจะไม่ตกทุกข์ได้ยาก ไม่อดอยากขาดเขินขาดแคลนอะไรต่ออะไรต่างๆเพราะฉะนั้น <coughs> สิ่งที่จะเป็นที่พึ่งของเราได้อย่างมั่นใจก็คือบุญ แม้ทรัพย์สมบัติเงินทองมันยังเป็นของไม่มั่นใจเลยเพราะมันอนิจจังใช่ไหม แต่ถ้าหากเรามีบุญเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวแล้วบุญนั้นมันติดแนบสนิทอยู่กับจิตตลอดตลอดไป จึง บุญนั้นแหละพระพุทธเจ้าจึงให้ชื่อว่าอริยทรัพย์ทรัพย์อันประเสริฐ จะเป็นจะเป็นทรัพย์ที่แนบสนิทอยู่กับจิตของเราตลอดไปตราบใดก็ตามการท่องเที่ยวของเรายังยังไม่ถึงยังไม่ไปถึงจุดหมายปลายทางเราก็ได้บุญนี่แหละเป็นหลักประกัน เป็นหลักประกันในการไปของพวกเราเอง แต่ถ้าเราไม่มีหลักประกันในการไปของเราแหละมันการไปของเราจะว้าเหวที่สุดเลยนะ มันจะเป็นเป็นความว้าเหวเป็นความเศร้าหมองเป็นความเป็นความยันยำเกรงที่สุดเลยอันนั้นก็เป็นตัวทุกข์ที่สุดนะ เพราะฉะนั้นพวกเราให้พากันยึดบุญไว้เป็นหลักสำคัญ ในชีวิตของพวกเราบุญนั้นเกิดขึ้นมาจากการกระทำความดี ทำความดีก็คือการคิดดีพูดดีทำดี ผู้เออคิดพูดทำสิ่งใดไม่เป็นโทษไม่เป็นภัยต่อตนเองและผู้อื่น ทั้งปัจจุบันและอนาคตแต่เป็นคุณเป็นประโยชน์ต่อตนเองและต่อผู้อื่นทั้งปัจจุบันและอนาคตอันนั้นขึ้นชื่อว่าความดีความดีนั้นรวมเข้าไปเป็นบุญ เออเมื่อบุญสะสมเข้าไปสะสมเข้าไปมันก็เป็นบุพเบกตบุญญาตาเป็นการสั่งสมบุญไว้แต่ปางก่อนแต่แต่แต่เป็นการสั่งสมบุญไว้ใช่ไหมบุญนั่นแหละที่ สะสมเข้าไปก็เป็นบุญเป็นวาสนาขึ้นมา คนเราแต่มันมีวาสนามันก็ไปเรื่อยเรื่อยไปทางสูงทางเด่นอยู่ไปเรื่อยเรื่อยใช่ไหมล่ะมันไม่ตกต่ำแค่บุญวาสนา มีแต่ฉุดลากเราไปในทางสูงไปเรื่อยเรื่อย เมื่อเรายังต้องยังยังจะต้องท่องเที่ยวไปถ้าไปในทางที่ดีมันก็พอไปอยู่นะใช่ไหมล่ะไม่ใช่ไปในทางตกต่ำลงตกต่ำลงถ้าตกต่ำลงมันไม่น่าไปหรอกใช่ไหมล่ะฮะ คุณโยมหญิง มันไม่น่าไปเลยใช่ไหม <coughs> ถ้าไปแล้วต้องไปมันสูงเด่นขึ้นเด่นขึ้นเออต้องเป็นแบบนั้นน่ะเออเอานะแยกย้ายเปลี่ยนอิริยาบถกันนะรับพรนะรับพรรับพร